สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆอ่า พิกัดอมตะซิตี้ชลบุรีนะครับช่วงนี้ ในเวลาหาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ บรรยากาศดีนะครับช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะครับ อยู่กับสถานที่หาอยู่หากินของเรานะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานยาวๆไปนะครับผม อ่ะเจอกันในที่หลังปีใหม่เอ้ยหลังสงกรานต์นะครับ <laughs> เจอกันทุกเทศกาลนะครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับช่วงนี้อากาศเย็นนะครับตอนกลางคืนก็หนาวนะครับโซนนี้ ตรงนี้จะเป็น บรรยากาศโซนอมตะซิตี้ชลบุรีนะครับ ลมเย็นนะครับ อ่ะสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมช่วงนี้เดี๋ยวเราจัดคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับผม อ่ะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ